หอมตัวนี้มันจังหอม <laughs> สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะครับมาพี่น้องมื้อนี้กินตำบักฮงแบบผักหลายๆแล้วก็มีปีกไก่ทอดน้ำปลานะ <laughs> ฟังเดี๋ยวเสียงไปนะครับแบบกำลังแบบนี่แหละมันจังหอมมาบาดนี้กินข้าวนำกันครับพี่น้องเอา คำนี้ละ <laughs> มีสมผักนะครับพี่น้องมีสมผักเสียนมานำ
เอาน้ำย่อย
โอ้ยนะครับน้ำตำบักฮงเป็นตาแซ่บตาแซ่บมาลงมือเลยได้บาดนี้ครับ เบิ่ง
อุ้ย เป็นจังได
แซ่บตำบักหุ่งกับทอดไก่สุดเท่านั้นครับ เอาไปนี่
อืม
เป็นไงแซ่บปะ
แบบ
หอมตัวนี้มันจังหอม
มันเป็นแบบใดคือเป็นแนวนั้น อืม
มีผักบุ้ง ผักอะไรนะผักกรอบนะพี่น้องเนาะ หมากกระเจี๊ยบเนาะตัวนี้ไหมวะหมากกระเจี๊ยบ
มากระเจี๊ยบจ้ะ
บักเขือบักแคบบักเขืออะไรอะ บักเขืออีหยังนี่โมโหคือกัน
เออมะเขือหยังก็บ่แม่นเขือเปราะเนาะ อันนี้ต้องเขือเปราะแม่นเนี่ย
แล้วก็สมผักเสียน นะครับ
สมผัก
สมผักกับตำบักหุ่ง ยุบแบบนี้ ใช่ละ มันก็ขึ้นย่วงใหญ่นะ นี่เอาแบบนี้ นะครับแล้วก็ลงยุบตำบักหุ่งแบบนี้ ม่วงเหาะ
อืม
บ่เป็นผักขาเลยครับ ยอดกระถิน งามงาม
ไปเก็บอยู่ไส
หน้าบ้าน
ผักปลอดสารพิษแม่นบ่ อืม อืม
อ๋อ ไม่ได้กินโดนเนาะ
แซ่บ
ทอดไก่แบบ แซ่บดีครับ มาอันนี้แซ่บเด้กินกับตำบักหุ่งครับ ยุบหน่อย กรอบ
กระเจี๊ยบ
กรอบอยู่ ปักอันนี้ครับ ผักมาแบบเต็มครับพี่น้องนะ จัดเต็ม กับน้ำตำบักหุ่ง
ร่วมกัน
นั่งอยู่หลังบ้าน ข้าวมันจำนำ
จำนำบักหุ่งบ่
ยอดงามแฮง หม่อนใจตรงนี้ มะเขือ โอ้ <laughs> ขออภัยครับพี่น้อง
มะเขือแล่นได้อะ
ผักมันหลายอย่างหลาย ตัวนี้แก โอ้ ผักบุ้งมือนะ การผักบุ้งครับ กรอบ
ตำบักหุ่งกินยามใดก็แซ่บ บ่เบื่อจักเทื่อแหม
เขาเห็นว่า เมนูประจำบ้าน คิดหยังบ่ออกกันนี่แหละครับ
แซ่บ
เสร็จแล้ว มา พูดนะ บักเขืออีหยังก่อนล่ะ <coughs> ตัวนี้ยังบ่ทันฮู้ชื่ออยู่
จักเขาเอิ้นอีหยัง
กินกับป่นแซ่บมะเขือนี่ครับ เอาลงยุบนะ อีหยังก็เดี๋ยวนี้ยุงกัดบ่
ยุงกัดจ้ะ ยุงกัด
ไปจังซี่ มันกรอบดีนะ ยอดกระถิน
อืม
ว่ามันยอดผักขาเหรอ เนื้อมาแล้วบัดนี้ครับพี่น้อง
ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน เข้ากันดีขนาดนั้น
กำลัง ตัวนี้ครับว่ามันหอมเลย
บ่ เอาออกซะ
กินไปนำ ไหลลงไปนำ เข้าไปแล้วบ่
กินเลย มา
ป๊าด มาแซ่บแท้ครับพี่น้องมื้อนี้ แบบมันมีผักหลายๆ อย่างให้เลือกกินนะครับ ก็เลยแซ่บ
ผักกับแซ่บเด้
ตำบักหุ่งต้องผักหลายๆ แบบนี้แหละ เนี่ย
ฮ้อน
<coughs> นิดๆ แล้วพี่น้อง ฮ้อนหลาย โอ้ นะครับ แซ่บครับพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวผมก็สิได้ขออนุญาตปิดคลิปแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวกินต่ออีกจักหน่อยหนึ่ง ผมก็สิไปเฮ็ดงานคือเก่า เพิ่นนี่ก็ไปออกกะมา เอ้ย เลิกเช้ามานะครับ ผมไปเข้ากะ นี่แหละครับ เลิกตรงกันแค่ซ้ำนี่ ก็มาเฮ็ดแนวกินกินข้าวนำกันคือเก่านะครับเนาะ กะขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ โดยดีเสมอมาสำหรับคลิปนี้นะครับ คือเก่านะครับ เบิ่งแล้วมักถืกใจอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนนำแน่เด้อนะครับพี่น้อง สิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มารอติดตามชมว่าสิเป็นเมนูอีหยังนะครับ สำหรับเมนูต่อไป สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ โอ้ เหงื่อออกหลายครับพี่น้อง